ทุกคนนี่ เราทาน คั่วไก่นะฮะของโกอ๋อยโกอ๋อยที่มีข้าวมันไก่พ่นไฟตรงปากทางเข้าอุทยานมังกรสวรรค์สุพรรณเนาะ นี่ น่าทานไหม แกงคั่วไก่คั่วไก่นะฮะ ใส่สักหน่อยนะทุกคน นี่น่าทานมากเลย นะฮะ นี่จ้า นะคะเดี๋ยวจะกินกันนะจ๊ะ นี่อยู่ในห้องนะโรงแรมวาสิฏฐีดูในห้องสิทุกคน น่านอนไหม นี่ทุกคนนี่จะเห็น หอคอยบรรหารแจ่มใสฮะเห็นไหมฮะทุกคน ก็จะเห็นตรงนี้เลยมุมสวยมากนะทุกคน นี่จ้ะ อ่ะกินต่อ อ่ะกินแล้วนะ อืม อืม อร่อยทุกคน เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะทุกคน อร่อยมาก ป้อน
บอร์ดเอวซ้อนเจ็ตสกี
ออกจากร้านโกอ๋อย ร้านเนี้ยนะฮะเดินไป ประมาณไม่กี่ร้อยเมตรก็จะถึงวัด พระศรีรัตนมหาธาตุซึ่งสวยมาก แต่ทำไมเขาไม่ค่อยโปรโมทเนาะ ทำแบบ เหมือนเป็นวัดไม่ค่อยดังอ่ะ จริงๆสวยมาก เป็นกลีบมะเฟืองพระปรางอะนะครับ เมื่อก่อนก็เจอกรุเพชรนิลจินดาของมีค่าเยอะเลยสมัยก่อน จนก็ต้องออกเข้ามาดูแล คือเมื่อตอนนั้นเจ้าเมืองสุพรรณไง ชื่ออี้นะฮะอี้กันนสูตรเนี่ยเขาเป็นคนควบคุมไม่ให้ พวกไทยจีนที่มาขุดกรุพระอะ ผงสุพรรณสมัยนั้นไงไม่นั้นก็สมบัติของชาติก็จะเสียหายมากกว่านี้ไงเขาเลยเข้ามาดูแล เราก็เลยแบบอ๋อนามสกุลกันนสูตร โรงเรียนกันนสูตรศึกษาลัยนี่เอง ที่มา พระเจ้าเมืองสุพรรณ ยุคนั้นอะ ชื่อว่าอี้ ชื่อเต็มพระยาคุณสุนทรอะไรสักอย่างโกษาอะไรสักอย่างนะ แต่ว่า ชื่อไทยก็คืออี้กันนสูตร อร่อย อร่อยมาก วันนี้ว่าจะไปวัดแคก็ไม่ได้ไปเพราะมันไกล ไปอีกประมาณ2 กิโล แต่ว่าวัด พระศรีรัตนมหาธาตุนี่ไปแค่200 เมตรจากปากทาง หลังจากที่เดินมานิดนึงจากร้านโกอ่อยใช่ไหม ก็ไม่ไกลเลย เนี่ยจริงๆ โปรโมทเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้มากกว่านี้เนาะแล้วก็แหล่งเนี่ยร้านโกอ๋อยมังอ๋อเขาเน้นโปรโมทอุทยานมังกรสวรรค์มากกว่าวัดอีกนะที่นี่อ่ะ อืม อร่อยมาก แต่คนก็รู้จักนะ ทำป้าย นี่มาเพิ่งจะได้ยินชื่อวัดเนี่ยวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจะรู้จักแต่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุที่พิษณุโลกมากกว่า
หนังเนี่ยรอต่อคิวให้ทุกคนได้ไปแบบ
อืม
อีกหลายเรื่องมากๆนะคะ
อร่อยมาก
ตั้งแต่ Ant-Man and the Wasp นะคะตะลุยมิติ
อร่อยจริงทุกคน
แล้วก็มี Guardian of the Galaxy 3 มี The Marvel แล้วก็มี
อืม
Original Series บน Disney
อร่อยอร่อยอร่อย
2เรื่องคือมี Secret Invasion แล้วก็ Loki
อืม
มีแต่คนพูดว่า Loki ซีซั่นแรกคือสนุกมาก
เดี๋ยวคราวหน้ามาอีก
ซีซั่น2มาแล้ว แล้วภาพยนตร์ไฮไลท์
มาพักโรงแรมลอฟเรสซิเดนต์เนาะ หรือไม่ก็ ไปบึงฉวากไปหมู่บ้านควายเดี๋ยวหา